ของให้ช่างวันนี้เราทำอะไรกัน
โอเคครับวันนี้ก็ ทำเกี่ยวกับชุดหม้อน้ำนะครับเพราะว่าตีนหม้อน้ำรั่วนะครับลูกค้าแจ้งมาเนาะ
อืม มันเกิดอะไรขึ้น
เอ่อ ไอตัวเสื้อนะครับก็ผุนะครับยุบนะครับหรือเรียกว่าผุนะครับก็
เสื้อยุบ เสื้อยุบใช่ไหม อ่า เสื้อยุบ <coughs> อ่า มันผุมากเนาะ อ่า ถ้าเสื้อยุบเขาจะดูตรงนี้ เนี่ย มันจะเป็นหลุมเลย ตอนนี้อ่าช่างก็ทำการทำอะไรนะ
เอ่อขัดปัดหน้าป่ะครับใช่ไหมครับด้วยหินนี่ใช่ไหม
อืม หินมาปาดหน้าใส่หน้าลองทำท่าให้ดูหน่อยดิว่าหินเขาทำยังไง
อ่า อย่างนี้นะครับ
อ่า ใส่หน้าเนาะ
ใส่หน้านะครับให้เสมอให้เรียบนะครับ
อ่า อันนี้คือหินอะไร
เอ่อเป็นหินฝนมีดนะครับ
หินฝนมีดหรือลับมีด
หินลับมีดและฝนมีดก็ได้เนาะ
เอาก็ได้สองอย่าง อ่า มา มาทำให้ดูอีกดิ ยังไม่จบเลยแต่เอาทำให้ให้ให้คือ
อ่าเนี่ย
อ่า สายปืด
อย่างนี้ครับ
สายไง ถูยาวเลย เออนะ
ถูยาวอย่างนี้นะครับ
ไปมา ไปมา แล้วสลับข้างหน่อย สลับข้าง ถูจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้
แล้วก็
อ่า อ่า นี่คือการปรับ
สับกันนะครับ
เขาเรียกอะไรนะ ปรับหน้าใช่ไหม
ปรับหน้าครับให้มีความขนานเรียบ
ปรับหน้าอ่า หลังจากปรับหน้าเสร็จแล้วเห็นไหม ผิวหน้ามันจะเรียบนะ หลุมมันก็จะหายไปเนาะ แต่ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ เอาลูกหมูไปเจียก็ไม่ได้นะ เอากระดาษทรายไปขัดก็ไม่ลงนะ
ห้ามนะครับ
เราคือการปรับหน้า ปรับหน้าคือเอ่อสูตรที่ช่างชาติเคยใช้ก็คือกับรถยนต์ เช่นเอ่อเสื้อยุบฝาโก่งนะ เวลาเราเอ่อรถยนต์มีการน้ำดันเงี้ย ช่างก็ไปปาดฝา แต่พอปาดฝาแล้วว่าเสื้อยุบทำไง จะยกเครื่องลงก็ไม่ได้ มันต้องรื้อทั้งหมด ช่างก็ทำการปาดเนี่ย ปาดอย่างเอาไอหินลับมีดหินฝนมีดนะ ใส่หน้า ใส่ก็คือปรับระดับนะ แล้วก็เอาฟุตจับ พอฟุตจับได้แล้วก็โอเค แต่ที่แน่ๆตัวนี้มันก็ไม่ถึงขั้นฟุตจับหรอก เพราะมันไม่มีแรงดันนะ อ่าระบบรถไถคือน้ำมันจะวนอยู่ในนี่แหละนะ พออุณหภูมิสูงขึ้นมันก็จะคายตัวเองทิ้ง มันไม่มีแรงดันเหมือนลูกสูบของรถยนต์นะ ช่างก็ทำการเนี่ย เนี่ยอย่างให้ดูใกล้ๆเลยอย่างเงี้ย มันมีรอยยุบรอยสนิมเนี่ยนะ เราก็ทำการปาดหน้าหรือสายหน้าเนี่ยนะ หลังจากนั้นก็คือจะ อัดกาวตัดปะเก็นนะ ต้องตัดปะเก็น ปะเก็นก็คือถ้าปะเก็นของมันคงใช้ไม่อยู่ ช่างก็คือเอ่อ ซื้อปะเก็นมาตัดอย่างเงี้ย
หนา
อ่า มันจะมีความหนามากกว่าเดิมเนี่ย นี่ปะเก็นตัดนะ เออที่เขาเรียกก็เป็นปะเก็นหนังอะแหละ <coughs> นะเราก็ตัดอย่างเงี้ย อ่า ตัดมาให้มันรูพอดีแล้วก็ตอกรูยิงสีก่อนนะ ยิงสี เอ่อ ก็คือการยิงสีก็นี่แหละนะ สีนะยิงเข้าไปแล้วก็เอาปะเก็นแปะ พอแปะแล้วมันก็จะมีรูรูรูแล้วก็ตอกตามรูนะ หลังจากนั้นเราก็ทำการประกอบด้วยการอัดกาว กาวที่อัดก็คือมันเป็นกาวเอ่อ
กาวดำรถยนต์นะครับ
กาวดำก็คือกาวโตต้านี่แหละ เขาเรียกกันนะนะแล้วก็ดูกาวแล้วกันนะ ตัวนี้จะมีประสิทธิภาพสูงคือมันจะเหนียว เหนียวเป็นยางเลยนะ
ทนความร้อนด้วยใช่ไหมครับช่างครับ
ใช่ทนความร้อนแต่ถ้าสังกะสีบ้านใครรั่วนะซื้อตัวนี้ไปหลอดเดียวนะ
อยู่
ได้ทั้งบ้านเลย ช่างเคยอุดมาแล้ว
อยู่ อยู่จริงๆนะพี่
เออช่างเคยเอ่อไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็มันรั่ว ก็คือไปเช่าบ้านเขาอยู่นะมันรั่วแล้วก็ช่างซื้อตัวเนี้ยไปอุดเพราะเราเคยทำงานกับเกี่ยวกับรถยนต์เนาะ เราก็เลยเฮ้ยถ้าซื้ออุปกรณ์ที่ไปอุดอ่ะมันก็น้อยเนาะก่อนจะได้ เต็มบ้านเนี่ยมันน้อยมากเลยแล้วมีราคาซื้อกาวหลอดเดียวครับ ไปเดินอุดตามรอยรั่วสังกะสีนะ
อยู่แน่นอนครับ
อยู่แน่นอนครับสิบปีมันก็ไม่ออกมันก็ไม่หลุดมันเหนียวอยู่งั้นเองนะช่างเคยใช้ด้วยประสบการณ์ตัวเองอ่ะก็ไปซื้อไปถามเขาว่าเออเนี่ยมันมียี่ห้อบอกนะเนี่ยเนี่ยนะเนี่ย เขาเรียกอะไรนะเออกาวโตโยต้านะเนี่ย เนี่ยช่วยดูหน่อยใช่ไหม
อ่า
กาวโตโยต้าไหม
ใช่ครับ เออเป็นของยี่ห้อจากทางร้านโตโยต้านะครับ
อ่าเขาเรียกกาวโตโยต้าหรือกาวดำกาวขาวก็เลือกเอาเองนะ อ่านี่ช่างก็ประกอบเสร็จแล้วอันนี้เขาประกอบอะไรเขาเขาเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนซีลอะไร
เอ่อซีลมือหมุนนะครับ
เปลี่ยนซีลหมุนเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่อง
ไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ
อ่าแล้วเขาเปลี่ยนสายน้ำมันเนาะ
แล้วก็ ทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เขาด้วยเลยเนาะถ่ายน้ำมันเครื่องเลย
อ่าใช่ถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่นะแล้วก็อ่าซีลข้อเขาไม่ได้สั่งนะแต่ว่ามันถอดที่หลังได้เพราะว่าเขาไม่สั่งก็อยู่ที่ตามคำสั่งของเจ้าของนะแล้วก็เปลี่ยนประเก็นอ่าฝาครอบวาล์วนะ
ตั้งวาล์ว
แล้วก็ทำการเช็ควาล์วหรือตั้งวาล์วให้ใหม่นะ อ่าหลังจากช่างเสร็จแล้วว่าจะสตาร์ททำการใส่น้ำมันก็คือเปลี่ยนประเก็นเนี่ย น้ำเอาไม่อยู่ ช่างต้องเสียประเก็นไปชุดหนึ่งแล้วหลังจากใส่หน้าเสร็จแล้วก็ยิงสีด้วยเอ่อสเปรย์ทองเหลืองก็เอาไม่อยู่ หลังจากนั้นช่างถ้าเอาไม่อยู่ก็มีแผนสองแผนสองก็คือว่าเนี่ย เนี่ย ประเก็นตัวเนี้ยเราอัดกาวเข้าไป เพราะว่าแผนนี้คือแผนสองเนี่ยคือ
ทำให้ตาย
ปราบแล้วเขาเรียกปราบแล้ว
ทำให้ตายเลยนะ
ใช่ถ้าไม่ตายเลยถ้าเด็ดขาดแล้วไม่มีท่า อื่นอีกแล้วนะถ้าอะไรก็ไม่เท่ากับประเก็นไอ้กับกาวแล้วเออกาวอยู่ ก็คือท่าแรกๆก็คือท่าพื้นฐานเบสิกคือไม่เอาอะไรมันเยอะนะถ้าเยอะแล้วมันก็เสียเวลา แต่ตอนนี้คือมันไม่อยู่ใช่ไหมไม่อยู่ก็คือนี่กำลังขัด ทำความสะอาดให้ดีอย่างเงี้ย นะ มาหาช่างชาติเนี่ย <coughs> ทุกอย่างต้องสะอาด ให้มันปรับหน้าให้มันเสมอเรียบก็การขัดก็คืออ่าใช้อ่าใบ
ใบตัดนะครับ
ใบตัดบางๆนั่นแหละเจียถ้ามันจะคมกว่ากระดาษทรายตตอนนี้กระดาษทรายก็ได้แต่ว่าตอนนี้กระดาษทรายหมดอืม มีอะไร <coughs> แก้ไขเฉพาะหน้าก็ใช้ไปก่อนนะเพราะเราไม่มีทุนมากที่จะซื้ออะไรมาสำรองหรอกอยู่ในป่านี่ก็ไกลตลาดด้วยวิ่งก็ยี่สิบกว่ากิโลไปกลับก็ห้าสิบหกสิบกิโลแล้ว นี่ช่างก็ไปซื้อประเก็นมานะแต่กาวมีอยู่แล้วเพราะว่าซ่อมรถยนต์ซ่อมรถไถก็ต้องมีกาวประจำติดร้านอยู่แล้วนะ อ่าตอนนี้ก็คือมันเป็นเอ่อรุ่นเอ่อ TF หนึ่งศูนย์ห้า แอล เอ็ม นะ ก็ไม่มีอะไรก็เปลี่ยนไปหมดแล้วโอลงโอลิงเนี่ยปั๊มก็เปลี่ยนให้เจ้าของเขาแจ้งว่าเครื่องมันร้อนนะเครื่องร้อนแล้วก็ กินน้ำมันเครื่อง แต่กินน้ำมันเครื่องก็ เครื่องเขายังไม่ทันหลวมหรอกเพราะช่างเอามือจิ้มดูตรงนี้แล้วเนี่ยต้องจิ้มดูเงี้ยนะจิ้มนะ มันจิ้มหรืออะไรก็ไม่รู้ต้องจิ้มอ่ะนะ ก็มันมีเขม่าสีดำๆมันไม่ใช่เขม่าเหนียวๆเปียกๆก็น้ำมันเครื่องก็น่าจะ ออกจากทางอื่นนะเออ พอตอนนี้ก็ <coughs> ก็เหลือคันนี้เสร็จจากคันนี้ก็ช่างจะเข้ามอไซค์ต่อแล้วเพราะมอไซค์สกูปปี้ไอเขาก็มารอคิวแล้ว อืม แต่ว่าไอ้ทีเฮดก็ปล่อยไว้นั่นก่อนเพราะว่าเจ้าของ เขาเล่นเข้าทีเดียวสามสี่คันเลยอ่ะ ตั้งหลักไม่ได้นะ
เจ้าของคนเดียวกันนะครับ
เจ้าของคนเดียวเลยเนี่ยเข้าในคันที่สี่แล้วเนี่ย
เข้าดูเดือดมาก
อืมช่างบอกว่า แล้วไอ้ที่ทำไปเป็นไงเขาบอกใช้ได้ถ้าใช้ไม่ได้คงไม่มาอีกแล้วเออเขาเขาดีช่างได้ไม่ต้องเหนื่อยจะได้ไม่ออกตามนอกสถานที่ก็ที่ซ่อมไปก็มีเอ่อคูต้าเนาะที่ให้ดูนั่นไปนะ เออเขามาซ่อมสองเครื่องผ่านไปสามเครื่องก็เครื่องทีเฮดแล้วไอ้เครื่องนี้เครื่องที่สี่ เขาบอกช่างชาติซ่อมก็ใช้ได้ก็คือก็ใช้ได้แล้วไม่ใช้ได้จะเอามาทำไมเขาว่าอย่างงี้อ่ะก็ถูกต้องนะ แต่ไอ้ที่งานช้าเพราะว่ามันต้องมาเก็บงานแบบนี้แหละ เนี่ยอย่างหม้อน้ำเนี่ย ถ้าอยู่กับเรานะถ้าไม่ผ่านช่างไม่ส่งนะ ถ้าเราใส่น้ำมันรั่วนะเราก็ต้องการแก้ไขแต่ถ้าใส่น้ำปั๊บมันไม่มีอะไรกระดุกกระดิก แล้วการทดสอบยังไงรู้ไหมเวลาช่างใส่น้ำเข้าไปอย่าเพิ่งใส่พัดลมนะถามว่าทำไมช่างทำไมไม่ใส่พัดลมเราติดเครื่องแล้วมันไม่ร้อนจะไปร้อนทำไมเอามือจับดูดิ ถ้าเราจับสะดุ้งแล้วเขาเอาออกมือไม่เอาออกก็ไหม้มือดิไม่ไหม้มือก็มือผ่องใช่ไหมเออก็บางคนก็ถามอะไรช่างก็ไม่รู้เดี๋ยวทำเสียงหลอกก็ได้เออเดี๋ยวทำเสียงปกติดีกว่านะอืมเออบางคนเขาก็ถามนะว่าทำไมช่างไม่ใส่พัดลมไม่ใส่สายพานช่างก็บอกว่า อืมการทดสอบนะเราอย่าไปใส่นะเพิ่งอย่าเพิ่งไปใส่นะแล้วก็ดูความร้อนก่อนถ้ามันดันขึ้นมามันก็จะดันปะเก็นเลยนะความร้อนอ่ะพัดลมเป่ามันก็เย็นใช่ไหมมันก็ไม่ร้อนใช่ไหมแต่ถ้าเราใส่พัดลมเข้าไปแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะอยู่หรือไม่อยู่นะเออตอนนี้ทำเสียงปกติดีกว่ามันไม่อยากดัดตัวเองเลยว่าตัวเองเป็นอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่านี่ทำให้ดูเฉยๆว่าเสียงช่างเป็นงี้เองนะคือเข้าใจนะเวลาทดสอบนะทดสอบไอ้ระบบหม้อน้ำเนี่ยนะ อย่าเพิ่งใส่พัดลมอย่าเพิ่งใส่เอ่อเขาเรียกอะไรอะสายพานเนาะอย่าเพิ่งใส่ใส่แต่หม้อน้ำแล้วก็เติมน้ำเข้าไปแล้วก็ติดเครื่องติดเครื่องให้น้ำเดือดมีไอขึ้นมาพอมีไอขึ้นมาเราจะรู้แล้วว่าอยู่หรือไม่อยู่ แต่ถ้ามีไอขึ้นแล้วเราจับเครื่องดูนะจับเนี่ยจับอย่างเงี้ยจับเครื่องดูนะว่าเออมันร้อนไหม แต่ถ้าจับอุ่นๆอุ่นๆก็คือยังไม่ร้อนแต่ถ้าร้อนปั๊บสะดุ้งมือเรารีบหยุดเพราะว่าโอเคผ่าน น้ำไม่ดันเนี่ยไม่ดันตรงนี้ไม่ดันฝาไม่ขยับฝาเปิดขึ้นมาเพราะหม้อน้ำมันจะมีที่ระบายนะอ่าเขามีอุณหภูมิความร้อนอยู่ที่ฝานะถ้าเราเราเห็นว่าเฮ้ยน้ำมันดันออกมาแล้วว่ามันมันบ้วนออกมาเงี้ยเราจับเครื่องดูก่อนอย่าให้ไปร้อนมาก ถามว่าร้อนมากพังไหมไม่พังหรอกเขาไม่ได้ใช้งานติดเครื่องอยู่เฉยๆอ่ะหลังจากนั้นเราเช็คว่าเออผ่านไม่ผ่านถ้าผ่านปุ๊บเราก็ทำการใส่ เอ่อเอ่อพัดลมสายสายสายพานพัดลมเราก็ตั้งให้เขาเรียบร้อยก็ ส่งงานได้เนาะอ่ามันเป็นอย่างนั้น อ่ะเดี๋ยวเราทำการทากาวเนาะทากาวก็ทาแบบช่ำๆหน่อยช่ำๆก็คือคำนวณเอาเนาะประมาณสองมิลนะ พอช่างคำนวณด้วยความรู้สึกนะเมื่อทาบางๆบางทีมันเอาไม่อยู่อ่ะเพราะว่ามันมีความสึกหรออย่างที่บอกนะ การทรุดของของเสื้อนี่เขาเรียกเสื้อถ้าซื้อก็ห้าพันได้มั้งประมาณนะได้มั้งคือไม่รู้ถามดูทางร้านเราก็ช่างประมาณดูเฉย นะ เนี่ยเราก็ใช้กาวตัวนี้กาวคือกาวโตต้าตัวนี้นะเดี๋ยวเพิ่มเสียงให้มาหน่อยไม่มีไมค์ไงไม่มีใครส่งเสริมสนับสนุนตังซื้อไมค์ไม่มีเลยนะ อืมมันต้องซื้อไมค์เลยทั้งชาติจะได้พูดเสียง <coughs> กังวานเพราะกว่านี้นะ อันนี้คือเสียงธรรมชาตินะยังไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่หรอกอืมถ้าเพราะต้องร้องเพลงนะถ้าใครอยากให้ช่างชาติร้องเพลงนะนะ ถ้าไม่ติดลิขสิทธิ์นะร้องแล้วตอนนี้ติดลิขสิทธิ์ไม่อยากร้อง นะ อืม จะร้องไห้หรือจะยุมก็ไม่รู้ภาษาที่ช่างไปอยู่เขาเรียกยุมนะอ่ายุมก็แปลว่าร้องนี่แหละอ่ะนะอันนี้ทาเข้าไปเต็มเลยเอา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 ไปเดี๋ยวรู้อยู่ไม่อยู่อ่ะอ่ะนะเดี๋ยวก็ทำการใส่ประเก็นเนี่ยประเก็นก็คือตัวนี้นะที่ช่างตัดนะยิงสีนะ ยิงสีก็ตัดแล้วก็แปะเข้าไปเลยปาบนั่น มีปาบด้วย อืมมันก็แปะก็ดังๆปาบอ่ะนะ อ่าเนี่ย <coughs> นี่ประเก็นตัดเองนะมันต้องประเก็นหนังนะมันจะเหนียวแล้วจะแข็ง อ่า เนี่ยอ่ากดกดเข้าไปนะ หลังจากกดเข้าไปแล้วก็ทาทับอีกรอบนะนี่ทาทับนะเนี่ยอย่างเงี้ยนะ เนี่ยถ้าดูที่จะอยู่ไม่อยู่เดี๋ยวก็รู้อ่ะมา <coughs> ถ้าไม่อยู่ถ้าก็ยอมแขวนนวมเลยไม่ใช่นักมวย <laughs> ไม่ใช่นักมวยลืมไปเออแขวนแจมันแจ
แขวนประแจ อ่า
แหมเดี๋ยวพาดพิงถึงกายไม่เกี่ยวจ้าแล้วจะที่เอ่ยเฉยๆไม่ใช่นักมวยนักมวยก็แขวนนวมนะนี่แขวนประแจนี่แขวนประแจนะอ่าแต่นักชาติยังแขวนไม่ได้หรอกเพราะมันไม่มีที่แขวนอืมโยนกองเดียวตอนเนี้ยที่แขวนยังไม่ทำไม่มีเวลานะ
อืม แขวนไม่ได้
ทำเสียงดูอีกแล้วเดี๋ยว เอฟ ซี หนีหมดนะทั้งชาติแล้วก็เป็นงี้แหละอ่ะนะโอ้โหมิดเลยทีเนี้ยไม่เห็นประเก็นแล้วแต่เห็นแต่กาวนะ
มันปลีออกมานะครับจะได้
ใช่นะนี่นะอ่านี่แหละเต็มที่เลยเต็มคาราเบลเลยทีเนี้ยอ้าวดูที่อยู่ไม่อยู่อ่ะเนี่ย
ความหนานะ
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้อืม
ความหนา
อ่ะแล้วนั้นเราก็ใส่ <coughs> มะนาวนะมะนาวนะอ่ะ
อันนี้ก็ทำการเตรียมผิวหม้อน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่ะใส่มะนาวเข้าไปอันเนี้ยเนี่ยเราทำความสะอาดเนาะอย่างนี้นะ
ทองเหลืองวิบเลยนะ
ให้สะอาดเลยนะอย่าให้คราบสกปรกอ่ะแล้วก็พยายามเล็งรูให้ดี อ่ะเล็งเข้าไปอย่างเงี้ยอืม ปาบนั่น เสียงดังปาบเลยอ่ะมันไม่ดังหรอกแต่ช่างให้มันมีเอฟเฟกต์นิดหน่อยนะ
มีเอฟเฟกต์นะครับ
เอามีเอฟเฟกต์นิดหน่อยอ่ะแล้วทีนี้มาหาน็อต
เนี่ยเตรียมเตรียมน็อตนะครับครับ
อ่ะ ก็ใส่เข้าไป อืมตัวนี้อ่ะใส่ใส่ตัวนี้ไปก่อนอ่ะนี่ใส่เข้าไปอย่างเงี้ยนะ เขาจะมีน็อตตัวใหญ่ใส่นี่เราใส่ตัวเล็กก่อนให้มันเข้าก่อนตัวหนึ่งนะ เรียกนำทางหรือนำศูนย์ก็ได้นำทางก็ได้อ่ะมา นำศูนย์หรือนำทางก็ได้ใส่เข้าไปเถอะอืม อืมแต่ว่าหลังจากใส่แล้วทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะให้กาวแห้งนะ ถ้ากาวแห้งแล้วทุกอย่างก็หยุดมันไม่อยู่แล้วนะ ไม่งั้นเขาไม่เรียกว่ากาวหรอกกาวก็แปลว่าอะไรวะเหนียว
เหนียว
เหนียวเออเหนียว อืม กาวก็แปลว่าเหนียวอ่ะมันไม่เขาไม่เรียกว่ากาวหรอกแต่ช่างคงไม่เอากาวตาจ่าช้างใส่หรอกเพราะว่าเดี๋ยวถอดไม่ออกนะเดี๋ยวทีหลังใครถอดแล้วว่าช่างไหนใส่มาว่าเราไม่อยากวางยาช่างด้วยกันนะ อืม
ดีไม่รอการร้อนหยด
เดี๋ยวใช่ไงนะเดี๋ยวช่างชาติว่าถามใส่กาวร้อนผสมดินให้ดูอ่ะว่าจะเป็นยังไงสีภาพไร้กาจมากกาวร้อนผสมดิน ดินทรายอ่ะอ่ะ บางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องนอกเหนือธรรมชาตินิดหน่อยนะมันต้องออกนอกตำราอะไรพูดง่ายเหอะเมื่อช่างชาติชอบออกนอกตำรานะ ทฤษฎีนี้มันไม่มีขีดจำกัด ทำไงก็ได้ให้มันอยู่ให้งานจบให้ใช้ได้ทนอืม บางทีมันก็ออกนอกตำราเหมือนกันเลยช่างชาติอ่ะอืม แล้วแต่มันก็อยู่ในตำราก็ดีที่สุดแล้วนะเด็กรุ่นหลานจะได้ว่าเออเดินตามตำราไว้ไม่ผิดหรอกนะถ้าเดินหลงทางนะก็กลับนะนะอย่าเดินตรงไปข้างหน้าเดี๋ยวนู่นนอน จี พี เอส นะจับทางผิดประจำเลยดูข่าวนะอ่าออกนอกลู่นอกทางอีกแล้วอ่าเดี๋ยวเราจะทำการหมุนนะหมุนหรือขันหรืออะไรเนี่ยอ่ะ
วินวินนะฮะ
เออใช่อ่ะนะมาอันดับแรกก็คืออ่ะ จะไปหมุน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 นะเอาพองตึงพอเราก็สลับตรงข้าม อ่า
จะหมุนหรือจะขันก็ได้นะครับ
ใช่ตรงข้ามนะนี่ตรงข้ามนะอย่างนี้นะอ่าตรงข้ามอ่า แล้วก็สับไปที่เดิม เอาเอาให้ไม่แน่นจุดมันก่อนนะให้ให้เออให้แน่นจุดมันก่อน
อ่า เป็นกระบาดนะกระบาดอย่างงี้กึบกึบ
ใช่ ให้มันแน่นจุดมันก่อนนะอ่า <coughs> นะมันจะได้ไม่มีไม่มีการเอียงมันจะได้สมดุล อืม อืมเดี๋ยวเตะจะแกก่อนจะแกโต โตจะแกโตโต อันนี้หมาแสนรู้นะช่างแกล้งมาเล่นเฉยๆนะอย่าไป
คน
หาว่าช่างทารุณกรรมสัตว์นะไม่ใช่นะอันนี้หยอกเล่นนะนะรักรักดอกหยอกเล่นนะ
รักรัก
อ่าถ้าภาษาที่ช่างไปอยู่นะเขาเรียกจะแกนะ อันนี้อันนี้ไม่ใช่จะแกจะกูดนะถ้าจะแกจะกูดนะไม่ได้นะเดี๋ยวมันคำนั่น อะไรมันคำก็ไม่รู้เดี๋ยวถามในบ้านดูตอนนี้บ้านลมดีอยากไม่อยากถามหรอกนะ
อืม
เดี๋ยวตอนเย็นๆบ่ายๆก็ถูกหวยก่อนนะนะถูกหวยนั่นแหละซื้อรัฐบาลมาอยู่สองใบถูกหวยก็รัฐบาลไงไม่ไม่พูดอะไรเลยเออนะทำเสียงงี้อีกแล้วอืมอืมอืม
อืม
อ่าดูไปนะการการหมุนนะ มันก็ไม่ไปหรอกจะแกมก็นอนเนี่ยจะแก เออชื่อกาแฟนะตัวนี้ชื่อกาแฟ
กาแฟนะครับ
แฟ ก็สั่งให้หมอบก็หมอบเลยแหละนี่แสนรู้มากเลยนะ
อันนี้คือพุงออกนะครับตัวนี้
อ่า ท้องแล้วก็ท้องแล้วนะ
ท้องเลยกินเยอะ
ท้องแล้ว ท้องแล้วนะอย่าว่าช่างเอาเอาไอ้เขาเรียกอะไรอ่ะ ไปเคลียร์มันไม่ได้นะช่างหยอกเขาเฉยเขาเอามาเลี้ยงเขาตั้งแต่เด็กๆแล้วเอามาอยู่ใหม่ๆก็ไปขอเขามานะ เออช่างเกิดมาไม่เคยเลี้ยงหมาหรอกไม่ใช่เราไปอยู่ต่างจังหวัดเลี้ยงได้ไงพอมาอยู่บ้านตัวเองก็อยากมีหมาเลี้ยง ตอนนี้มีหมาสองตัวมีแมวห้าหกตัวเนาะอืม ก็หาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวตอนเนี้ยนะเออบายใจอืมอยากกินอะไรมันก็ร้องเมี้ยวเมี้ยวเมี้ยวแล้วอ่า
อ่าผมไม่ใช่แล้ว
เออถ้าแล้วให้มันกินไง
แมวแมวที่บ้านร้องห้องแล้วไม่เอานะ
โอ้ไม่ใช่ต้องร้องงั้นไม่ใช่แมวเลยเราดู เออนี่แหละเขาเรียกว่าภาษาเขมรเรียกจะแกนะ จะฮะอะไรภาษาอะไรพูดเผลอหลุดปากไปได้ไปอยู่ฝั่งนู้นตั้งนานนะ อ่าหาไปแล้วนั่นไง
ไปแล้ว
มันทำงานแล้วโอ้โหจัดแล้ว
ทำงานแล้ว
เอาแล้วสิ
รุ่น รุ่นนี้ไม่รุ่นนี้ไม่กินน้ำมันนะกินข้าวเดียว
ไปแล้ว เออใช่ เขาแสนรู้มากเลยกลางคืนเนี่ยเขาไม่หลับไม่นอนเลยนะเขาส่งสัญญาณเหมือนกับไอ้เขาเรียกอะไรอะเซ็นเซอร์อะใครเข้ามาหรือใครอยู่ใกล้เขาจะส่งเสียงสัญญาณเตือนช่าง แล้วช่างก็นอนอยู่นี่แหละ ข้างข้างนอกแหละเพราะว่านอนบนบ้านไม่ได้เออ ทำเสียงงี้แล้วเดี๋ยวเขาว่าเป็นอะไรเนี่ย ใช่เป็นแล้วเราทำเสียงให้สบายใจนะ ทำอะไรก็ได้ให้สบายใจอ่ะก็ เอามาสรุปเรื่องนี้ก่อนเข้าเรื่องก่อนนะพอไล่ไปนะนี่เห็นหมุนหมุนไล่เงี้ยอย่าไปทีเดียวนะอย่าไปเผด็จศึกทีเดียวคิดว่าทีเดียวจบแล้วไม่ได้นะต้องไล่ไปเรื่อยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวก็รู้เป็นอะไรอ่ะมา ตอนนี้ก็คือ <coughs> วัดใจนะ วัดใจคือวัดน้ำหนักมือนะอ่ะคำว่าวัดใจนะนะอ่ะ ถามว่าจะขันแน่นทีเดียวได้ไหมก็ขาดดิ โอ้ ค่อยๆไล่เข้าไป
ค่อยเล็ม เล็มไปเรื่อยๆ
ใช่เล่นไปเรื่อยเนี่ยตอดเนี่ยเริ่มปลาตอดเหยื่อจนหมดเลยมีเบ็ดแท้ๆบอกว่าโอ้โหใครตกปลาก็จะเข้าใจนะเอานะเอาจริงนะอึ๊บ
อันนี้ล็อกนะครับ
อ่าเนี่ยเอาแล้วนะเอาจริงนะเนี่ยตอนนี้ล็อกแล้ว หลังจากเราไล่มาตั้งนานลูกกวดแล้วก็แล้วลูกก็ขันน็อตก็ไม่รู้อืม ไล่น็อตก็ไม่รู้ตอนนี้เอาจริงแล้วนะ เนี่ยแค่เนี้ย อ่ะ นะ แค่เนี้ย อืม เนี่ย แค่เนี้ยก็ก็โอเคแล้วตอนเนี้ย เราจะทิ้งเวลาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งหลังจากนั้นนะคือเราก็ทำการใส่น้ำดูแต่ว่าเราจะทำการสตาร์ทก่อนเดี๋ยวจะให้มาดูก่อนตอนสตาร์ทเพราะเราต้องการให้อุณหภูมิมันสูงแล้วก็มันจะแห้งเร็วนะกาวเนี่ยจะแห้งเร็วถ้าเราสตาร์ทเครื่องโดยที่ไม่ใส่ไม่ใส่น้ำนะอย่าเพิ่งใส่น้ำถ้าใส่น้ำแล้วเดี๋ยวมันดันกาวออกหมดเลยเพราะกาวมันยังเหลวอยู่ ให้มันแห้งก่อนแล้วก็สตาร์ทเครื่องเลยไม่ต้องกลัวเครื่องพังไม่ต้องกลัวอยู่ช่างจ้าเดี๋ยวเอามือจับเลย
มืออังนะครับ
ถ้าร้อนเมื่อไหร่ช่างจ้าจะบอกอุ้ยร้อนว่าชื้อบอกเงี้ยฮะจะชื้อกระเดากระเดากระเดาบอกเงี้ยนะกระเดานะกระเดาแปลว่าชื้อก็ร้อนนั่นแหละนะเอาแปลให้ฟังเสร็จสับเลย
แล้วก็จะทำการหยุดคลิปหยุดคลิปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ